อันดับแรกนะครับ สตาร์ทรถทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วก็เปิดมันเปิดลมแล้วก็เปิดแอร์นะครับ ทิ้งไว้ สิบ นาทีนะครับ ก่อนที่เราฉีดสเปรย์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครบ สิบ นาทีแล้วเราก็ปิดแอร์นะครับ ดับ ลมนะครับ แล้วก็ ปิดสวิตช์นะครับ เอาออกเลยนะครับ หลังจากนั้น เราก็มา จะมาฉีดโฟมกันนะครับเปิดประตูไว้ทุกบานก่อนนะครับ แล้วก็ถึงไฮไลท์แล้วครับ ผมใช้ยี่ห้อ GETSUN นะครับ สเปรย์ล้างคอยล์แอร์เย็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสเปรย์เนี่ยครับฉีดเข้าไปในรูช่องแอร์นะครับ ฉีดให้ครบทุกๆช่องเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ รอจนกว่า โฟมจะแห้งลงครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ครับ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว เราก็มาสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดลมให้แรงที่สุดทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีอีกนะครับ ก่อนฉีดอย่าลืมเขย่าก่อนนะครับ เขย่าแล้วเราก็มา ต่อสายกันนะครับ ทำมือเดียวลำบากหน่อยนะครับ เมื่อต่อสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็สายนี้ครับแยงเข้าไปนะครับ แยงเข้าไปในช่อง ช่องลมนะครับ จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะทำมือเดียว ผม แยงเข้าไปลึกที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ลึกที่สุดเลยนะครับนะ เราก็เริ่มบรรเลงกันเลยครับผมฉีดสเปรย์ครับผม ดูนะครับ สเปรย์ไหลแล้วครับผม สเปรย์เริ่มไหลแล้วครับ ฉีดไปจนกว่าจะเต็มช่องครับผม ผมขอตัดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฉีดจนครบแล้วนะครับ ดูครับ ดูก่อนนะครับนะ ครบแล้วเราก็ย้ายช่องครับผม ย้ายจากช่องนี้ ไปช่องที่สองต่อนะครับ เรามาฉีดช่องที่สองกันต่อนะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับผม ฉีดจนกว่าจะเต็มนะครับ มันจะมีโฟมออกมาครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ออกมาแล้วครับผม มาดูสภาพกันนะครับ ช่องสองนี้เต็มเลยครับผม แล้วต่อด้วยช่องสามนะครับ ก็ฉีดทิ้ง ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ต่อด้วยช่องสามนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีโฟมไหลออกมานะครับ โฟมจะจะเอ่อค่อยหายไปข้างในนะครับ เอาให้โฟม นี่ครับ โฟมมันแห้งสนิทไปเลยนะครับนะ ทุกช่องเลยนะครับ เราผมลองใส่อีกสักนิดนะครับ อืมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เปิดสวิตช์ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ สิบ นาทีครับ เปิดลมนะครับ ไม่เปิดแอร์นะ เปิดให้แรงที่สุดเลยนะครับ และเราก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ ในการล้างแอร์ด้วยโฟมสไตล์บ้านๆนะครับ ตามคนสไตล์ฮอบน้อยนะครับ ขอบคุณครับ